สวัสดีจ้า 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 สวัสดีสู่คู่สู่คนเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เพิ่งเสร็จธุระจ้า เพิ่งเสร็จธุระปะปังเนาะจ้า เอาบาดที่นี้ได้เวลาจวดแล้วบาดที่นี้ เออ ฟังแต่เสียงจวดโลด <laughs> ผู้ซอย ผู้บ่าวเจ้าเป็นหยัง ย้านเจ้าเห็นขี้ทูดบ่หรือจั่งใด คือปิดไว้คักแน่แท้ หรือย้านแมงวันตอมบ่ หือ มาถึงจุดนี้จนได้ <laughs> เว้าถูก เว้าถูกตั่วเนาะทุกคน เออ เว้าผิดหม้องใด เออ คนเราอะนะ จากจุดเริ่มต้นเป็นศูนย์ เออ แล้วพุ่งขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเป็นร้อย บัดนี้ดิ่งลงไปอีกจุดศูนย์คือเก่าจั่งซี้ มันน่าอายเดะ อย่างเราขึ้นบ่ได้สูงไปกว่าหั้น เราก็บ่ต้องให้มันต่ำลงมาถึงจุดเดิม อันนี้ต่ำกว่าจุดเดิมอีกเดะ เออ อย่าเอิ้นว่า อั่น อิ่มโตเถาะ มันบ่ได้อิ่มโต เออ มันบ่ได้อิ่มโต การอิ่มโตมันสิบ่เป็นจั่งซี้ การอิ่มโตคือมันต้องอยู่คงที่ เออ มันต้องอยู่คงที่ สิบ่ให้ต่ำมา อั่น จากแต่ก่อน อันนี้คือมันตกต่ำลงมาจากแต่ก่อน นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า อั่น กลับมาถึงจุด อั่น เดิม เออ เริ่มต้นใหม่ว่าซั้นว่า เออ ความหมายก็คือว่าล่ะเนาะ คนปึกจั่งใดก็คือคนปึกเนาะ เออ นั่นเรื่องของมึงหั้นน่ะ เออ เนาะ พวกเรามีหน้าที่เฮ็ดหยังพวกเรา เออ มีหน้าที่จวดอย่างเดียว แม่นบ่ทุกคน เออ พวกเรานี่มีแต่ม่วน มีแต่นั่งเบิ่งหัวเราะ เออ แล้วก็สมเพชเวทนาอยู่บ่ บ่เวทนาเดะ สมเพชซื่อซื่อ <laughs> แฮ่งเบิ่งแฮ่ง อั่น มีแต่คนสิหัวขวัญแหล้ว เออ เอ้า อยากเซาเป็นปี อยากเซาเป็นสิบปีก็เรื่องของมึง เออ บ่แม่นเงิน อั่น พวกเราเนาะ แม่นบ่ทุกคน เออ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ <laughs> เออ ตำบักหุ่งก็ชักสิบ่แซ่บแล้วเดะ เขี่ยไปเขี่ยมาจักเขี่ยหาหยังแหล้ว เออ มันแนวมันบ่แซ่บเนาะ สิมากินทุกมื้อทุกมื้อมันเป็นไปบ่ได้ดอก เออ มักปานใดมันก็บ่ได้กินทุกมื้อเดะคนน่ะ เออ มันก็อยากเปลี่ยนอาหารดีดีแหน่ ก็ยังว่า มื้อใดก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง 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 ตำตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอยู่หั้น โอ๊ย จนสิบ่อยากล่ะเห็นบ่น่ะ อืม เขี่ยหยิบทีละเส้น เออ เขี่ย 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 หยิบเส้นหนึ่งมา เออ พอให้มันได้ อั่น จักคลิปจักหยังก็ว่าไปติ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากลับมาจุดเริ่มต้นใหม่ เออ บัดนี้จุดเริ่มต้นนี่มันบ่ได้สวยหรูคือจั่งจุดแรกเด้ มันบ่คือแต่กี้เด้ จุดเริ่มต้นใหม่นี่พันนี่ อ้าย มีแต่หนาม เออ แต่กี้นั่นบ่ จุดเริ่มต้นขึ้นมา บัดนี้ทางเดินนั่น บู๊ย คอนกรีตยางมะตอยพู้นแหล้ว เออ แต่ตอนนี้นั่นบ่ ไฮ้ มีแต่หนามเล็บแมวพู้นแหล้ว <laughs> มีแต่หนามเล็บแมวพู้นแหล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังเกาะ อั่น หมาแดกอยู่ตอนนี้ อืม เกาะหมาสิแตกอยู่ตอนนี้ เออ เอาหมามาขอทานบาด <laughs> คนขอทานบ่ได้แล้วเด้ เอาโอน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  เห็นบ่นั่น ได้แย่งกันนั่น สิแตก อั่น ถ้วยเดียว เปลี่ยนกันซดอยู่นั่น เออ อย่าตักคำใหญ่ อย่าตักคำใหญ่ ตักคำน้อยน้อยแหน่ เห็นบ่นั่น เปลี่ยนกันตักกะตาเมื่อนใส่กัน อือ โอ้ย นั่นน่ะมันสิเบิดก่อนละ มันสิเบิดก่อนละ นั่นน่ะ นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มันสิเบิดก่อนละนั่นน่ะ อย่าตักโพหลาย ยอมกิน มันมีถ้วยเดียว ยอมกิน ยอมกิน ก็ยังว่ายอมกิน อย่าตักคำใหญ่ เออ คันคันก็เอาข้าวใส่นำ มันจั่งสิอิ่ม <laughs> เอ้ย ผู้ช่วย ผู้ช่วย เออ ผู้บ่าวเจ้าบ่มีเหื่อมีแรงแล้วเด้อผู้ช่วย กินอาหารบ่ครบห้าหมู่เด้อผู้ช่วย <laughs> โอนแหมผู้ช่วย ผู้บ่าวเจ้าบ่มีเหื่อมีแรงเฮ็ดหยังแล้วเด้อผู้ช่วยเอ้ย เออย่างก็ลุยจกลุยจกล่ะ เออ ขาลอยขาหลุยไปล่ะ เอ้ย โอนแหน่เด้อผู้ช่วยเด้อ พอได้กินจุกินจิแหน่ เออ บ่ได้เด้แบบนี้ เออ เดี๋ยวสิเป็นขี้บักเหลียงเดะนี่น่ะ เบิ่งแหน่บ่มีเหื่อมีแรงล่ะ เห็นบ่ ไปไสมาไสก็ เอ้ย ร้อนคักร้อนแหน่ เออ ไปบ่ได้แล้ว รถราก็บ่มีบาด <laughs> ม่วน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  เออ นี่ล่ะมัก อื้อ ละครเรื่องนี้แฮ่งนับมื้อแฮ่งม่วนกุบเนาะทุกคนเนาะ เออ ไปก่อนจ้า เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันเนาะ จั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า อันที่บอกว่าเหลาเหลาก็เหลาล่ะเด้อ เหลาอยู่ห้องผู้ช่วยล่ะเด้อ บางคนเพิ่นก็ว่าเข้าฟังบ่ได้เนาะว่าซั้นว่า นั่นล่ะ ก็ยังบอกว่าห้ามพลาดก็ยังว่า เออ เลยบ่ได้ฟังเลยเห็นบ่ โอเคเนาะจ้าเนาะ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า